ถ้าเบียร์ไม่มีชื่อเสียงอะก็ไม่ต้องมาดูหรอกสามแสนคนเนี่ย
เด็ดทุกประโยค ชาวเน็ตยกตำแหน่งคนมั่นแห่งปีให้เบียร์เดอะวอยซ์ไปครองกันเลย หลังออกมาไลฟ์สดชี้แจงความสัมพันธ์ระหว่างเบียร์และพี่ปื้มแฟนของแอนนี่ จี๊ดไม่ไหวเริ่มจากประโยคแรก ต่อให้ไม่มีเบียร์ผู้ชายก็ไม่กลับไปเอาหรอก
ต่อให้ไม่มีเบียร์ผู้ชายเขาก็ไม่กลับไปเอาผู้ชายเขาก็ไม่กลับไปเอา
ตามมาด้วยประโยคที่สองบอกพี่ปื้มเขาเดินมาจูบเบียร์เอง
เบียร์ก็ขอพูดเลยแล้วกันว่าใช่พี่เขามาจูบเบียร์พี่เขามาจูบเบียร์
อย่างน้อยๆเบียร์ก็ไม่เคยเกาะใครกิน ถ้าจะบอกว่าเบียร์ผิดที่ไปอยู่ตรงนั้น ก็พี่ปื้มเป็นคนชวนเบียร์ไปเอง
แต่ถ้าจะบอกว่าเฮ้ยเบียร์มันผิดที่ไปอยู่ตรงนั้นก็พี่ปื้มเป็นคนชวนเบียร์เองอะ
แถมฝ่ายชายยังมาปรับทุกข์ปรึกษาว่าอยากหลุดพ้นจากผู้หญิงคนนั้น เพราะไม่มีความสุขเลย รู้สึกเหมือนเป็น เอ ที เอ็ม กับที่นอน
เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่มีความสุขเลยเขารู้สึกว่าเขาเป็นเพียงแค่ เอ ที เอ็ม กับที่นอน
พร้อมย้ำถึงความสัมพันธ์ตอนนี้ของเบียร์และพี่ปื้ม ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม เบียร์โสด เบียร์จะคุยกับใครก็ได้
และเบียร์กับพี่ปื้มเราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่และเบียร์ก็มีสิทธิ์ที่จะคุยกับใครก็ได้ตอนนี้
เรียกได้ว่าของเก่ายังไม่ทันสงบ เบียร์ก็ปล่อยของใหม่มาอีกซะแล้ว งานนี้ชาวเน็ตขอบตาดำแน่ๆ เพราะชีเบียร์บอกว่ามีผู้ชาย ดี เอ็ม มาหาเธอเยอะมาก ทั้งคนดังที่มีแฟนแล้ว หรือพิธีกรชื่อดังที่มีครอบครัว
ทุกวันนี้ใน ไอ จี อ่ะแม้แต่คนดังที่มีแฟนแล้วแล้วพิธีกรชื่อดังมีลูกมีเมียแล้วยัง ดี เอ็ม มาหาเบียร์
ทำเอากันจอมพลังถึงกับโพสต์ว่า เบียร์เอ้ย พิธีกรชื่อดังมีลูกมีเมียแล้ว ดี เอ็ม ไปหาน้อง ผมก็รีบโทรหาพี่หนุ่มพิธีกรท่านหนึ่งไม่ขอเอ่ยนามว่าพี่หรือเปล่า ยืนยันไม่ใช่ล้านเปอร์เซ็นต์ ด้านพี่หนุ่มกรรชัยก็รีบออกมาโพสต์กลางดึก อ้าว ไปไงมาไงมาคิดถึงตูละเนี่ย และยังได้ตอบคำถามพี่ยุทธที่โฟนอินแบบสดๆร้อนๆกันด้วย
เคยมีการพูดคุยกันนะครับ แต่ว่าไม่เคยมีการพูดคุยเรื่องชู้สาว การพูดคุยกันในเรื่องของงาน
ซึ่งเพจเจ้าคุณพะโลดก็ได้ปล่อยหมัดน็อก หลังเบียร์พูดจบด้วยคลิปเสียงที่ไม่มีในไลฟ์สดของเบียร์ว่าเบียร์มีความสุขที่ได้เห็นรอยยิ้ม ได้คุย ได้ใช้เวลาด้วยกัน พี่ปื้มคือความสุขของหนู
หนูมีความสุขอะที่ได้อยู่กับพี่ปื้มอะมีความสุขที่ที่เห็นเขาจริงๆ คุยกับเขา ใช้เวลากับเขาแบบจริงๆอะยิ้มมีความสุขมันคือความสุขของหนูไปแล้วในณตอนเนี้ย
และอีกหลายโพสต์อย่างพลิกวิกฤตให้เป็นวิกฤต กลายเป็นมหากาพย์ข้ามปีที่ดูจะไม่จบง่ายๆ และทำเอาคนไทยไม่ได้หลับไม่ได้นอน จนขึ้น เทรนด์ X อันดับหนึ่งกันเลยทีเดียว สำหรับสาวน้อยเสียงนางฟ้าเบียร์ที่ตั้งแต่วันประกวดมาจนถึงวันนี้เธอเปลี่ยนไปมาก แซ่บขึ้นเรื่อยๆเลยล่ะค่ะ